มีปัญญาหาเงินมาใส่หนี้แทนเจ้าหรือ
มันกะสิบ่พ่อได้อยู่บ่ค่ะ คุณมนัสเจ้าขาตากับยายนี่ก็ไปยืมมาแค่15,000เท่านี้ค่ะ
โอ้ กล่าวว่าแค่แท้
เงิน15,000เป็นเงินที่พวกเจ้าหมอบเจ้าข้านไปยืมเงินน้ำพอคอย เขียนซื้อเจ้าของมาออกแปะโป้ไว้เป็นหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงิน15,000จากมื้อนั้นจนมาถึงมื้อนี้รวมแล้วทั้งต้นทั้งดอกเป็นจำนวนเงิน400,000 บาท
พอเงี้ยผมคือเขาอ่อน
400,000เอาวันนี้มันหลายโพดมันดอกเบี้ย
บ่ต้องตกใจบ่ต้องตกใจ
มันเป็นไปบ่ได้
อ้าว
ยืมมา15,000ดอก400,000ถ้าอยากได้พุ่น ไปฟ้องเอายุสารมาพุ่นไป
เฮ้ย ว่าแบบนี้มันก็แสดงว่าหาเรื่องโกงกูตัวนี้มึงสั่งสอนบักตาผงเอาให้มันมูต่อหน้าต่อตากูบ้างนะ
จัดให้พี่
จัดการมันเดี๋ยวนี้
มานัดครับผมโบหยอกนี่คือครับ ว้าวแบบนี้มันบ่มีให้
บ่บ่คิดเนี่ย
บ่มีให้
เอามันตั้งเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อยู่เดี๋ยวนี้นะคุณไอ้เขาไป อ๋อ นี่ ว่าคุณกล้าดีจังไหนมาทำไรพ่อกับแม่ของฉันแบบนี้ฮะ
นึกว่าแม่นพอ สิไปแกล้งควง เซินเลย กูเซินมึงไปสามโรงผักเลยไปหอดสูงเนินไปบอกต่อไปคันแกบ่มีเงินให้ฉันละก็
จะทำยังไงเนี่ย
กูจะเอาเมียมันนี่ละเฮ็ดเมียกู
แกเองก็จะเอานี่
ไว้เขารสนิยมฉันนี่ชอบคนแก่
<laughs> เปียเสือห้านแล้วนี่
อีอันนี้มันก็แก่อยู่
ทำไม
แต่มันแก่แบบว่ามีคุณภาพ
โอ้ย
แก่ก็แก่แบบทุกๆ
ได้เลี้ยงตูน
ทุกกูก็มีหีนี่
อ่ะ หีก็หีทุกละอีปอบ
บานมึงอูจัก
หีหมองเด็ก
มึง กินบอกมึงเอ้ย มันกันเขาคือความเขาว่านละ
ไม่ยังอ่ะ
หนามึงมาสั่งกูว่ามันดากสร้างความเหี่ยวอ่ะ
มึงใช่หน้ากากที่ถอด
มึงสมมติกู
ห่วย
มึงจะไม่เก่งกับกูเด้อกูเลี้ยอดมานี่กูเฮ็ดไปทั่วนี่กูอ่ะ
เอาเย็นนะบอย กูย่านคนสะไครตัวเดียว หันกูว่าแกล้งแท้กูว่าขามจังหวัดมาซีจังหวัดฮอดโคราชดอก
โอ้เก่งคักเก่งคักเก่งคัก
เพราะว่าแล้ว
โอ้ เบ้ายังจะตีก้นคุ้มกูไม่ย่านกูจะเป็น
เพราะว่าถ้าก้นความเนื้อก้นมึงกูกะสีได้คือมึงสิเอา
อ้าวมึงจะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันหลุดมือตกใส่เวทีเลยมันก็ยากอีกไอ้ห่า
โอ้ยบักฮารอจะซื้อเดากับว่าเป็น เอา เดี๋ยว โอ้เดี๋ยว
เออ
มึงกับฟังกูเอาเนี่ย
มันปัวพอขึ้นเนี่ยมันตกน่ะ
จะมาใกล้กูหลายกูมากูใส่
อ้าว